สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการบังบอกบอลหรือบังทอล์กบอลครับวันนี้พบกันอีกเช่นเคยครับกับผมมูฮัมหมัดอาฟาหรือบังอาสวัสดีครับก่อนอื่นเลยครับไปสรุปผลงานเมื่อคืนนี้ห้าตัวของเรานะฮะเมื่อคืนนี้ครับผมซานแลแพ้เอสโรมาหนึ่งประตูสองนะครับโดนนำก่อนสองลูกนะคู่นี้ยกกันไปครับบอกไว้แล้วว่ายิงไม่ขาดแน่นอนนะครับเมื่อคืนนี้ส่วนคู่ที่สองครับเกตาเฟ่นะฮะเปิดบ้านเอาชนะกรานาดา ซี เอฟ ครับคู่นี้กินเต็มๆครับพอดีคำเลยสองประตูศูนย์ครับ เอฟ เอ ครับแบล็กเบิร์นเมื่อคืนนี้เปิดบ้านชนะเร็กแฮมครับสี่ประตูหนึ่งนะครับคู่นี้กินเต็มนะฮะสปอร์ติ้งลิสบอนครับเมื่อคืนนี้เปิดบ้านถล่มคาซาเปียแปดประตูศูนย์ครับโอ้โหบอกไว้แล้วว่าไม่ต่ำกว่า สามสี่ เม็ดนี่มีแน่ๆเมื่อคืนนี้นะครับก็คู่นี้กินนะแล้วก็อีกคู่หนึ่งท่านผู้ชมนะครับคู่นี้หารครึ่งครับเป็นบอลแอฟริกันเนชั่นครับนะฮะเซเนกัลครับเมื่อคืนนี้เปิดบ้านเสมอกับไอวอรี่โคสต์นะครับหนึ่งประตูหนึ่งครับคู่นี้ก็เสียครึ่งกันไปนะครับเพราะว่า rate อยู่ที่ ศูนย์จุดสองห้า เนาะสรุปผลประกอบการครับเมื่อคืนนี้เราเจ้าหนึ่งคู่นะครับเสียครึ่งหนึ่งคู่แล้วก็กินเต็มทั้งหมดสามคู่ครับสรุปผลครับเมื่อคืนนี้ก็ถือว่ามีกำไรเน้นๆฮะถึงแม้ว่าจะมีหารบ้างท่านผู้ชมนะครับถ้าจับใส่สเต็ปเมื่อคืนนี้ต้องบอกว่าแตกนะครับแต่แตกแบบหารท่านผู้ชมส่วนเต็งหนึ่ง วี วี ไอ พี ของเราครับเมื่อคืนนี้ในกลุ่มนะครับลาลิกาสเปนนะฮะตีสามครับเกตาเฟ่เมื่อคืนนี้เอาชนะกานาดา ซี เอฟ สองศูนย์ ครับก็กินเต็มพอดีคำนะครับแล้วก็กานาดาเนี่ยมีโอกาสจะตีไข่แตกนะครับแต่ยิงจุดโทษไม่เข้าเมื่อคืนนี้เกตาเฟ่เล่นดีมากนะครับได้ประตูสุดสวยจากเมสันกรีนวูดครับปั่นโค้งๆนอกเขตโทษครับผมตรงเข้าประตูไปเลยนะฮะเมื่อคืนนี้สุดยอดมากๆครับสำหรับโปรแกรมฟุตบอลวันนี้ครับวันอังคารที่สามสิบมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับโปรแกรมฟุตบอลน่าสนใจหลายคู่ครับโดยเฉพาะพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะฮะวันนี้เริ่มเตะที่รอบดึกตีสองนะฮะท่านผู้ชมครับเปิดมาเล่นทั้งหมดห้าคู่นะครับและก็มีแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะฮะอีกสองคู่ครับก็ถือว่าหลักๆคงจะวิเคราะห์ไปที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษท่านผู้ชมครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเข้ากลุ่มนะครับเพื่อไปดูบินของบังนะฮะหากเพื่อนๆที่สนใจฟุตบอลเต็งนะฮะเพราะว่าบังอาจจะมีเต็งเน้นวันละตัวอยู่แล้วครับท่านผู้ชมนะครับบังเองเป็นคนที่ฟุตบอลสเต็ปนี่อาจจะไม่ได้เน้นมากนะครับแล้วก็ไม่ได้ใส่หนักด้วยนะครับแต่จะไปเน้นที่ฟุตบอลเต็งนะครับทุกๆวันวันละคู่สองคู่นะครับแล้วแต่หน้าบอลวันไหนบอลเยอะเราก็ให้สองไม้สามไม้วันไหนฟุตบอลน้อยนะครับเราก็ให้วันละคู่นะครับก็แล้วแต่แต่ทุกๆวันครับบังจะมีตัวเต็งหนึ่งตัวเน้นๆนะครับที่ชอบที่สุดในหน้าตารางเนี้ยในหน้ากระดานเนี้ยนะครับจะมีแค่ตัวเดียวที่บังมั่นใจที่สุดนะครับทุกๆวันและกดเป็นบินเองเล่นเองแทงเองนะครับจะลงให้เพื่อนๆในกลุ่มนะครับทุกๆวันนะฮะสมาชิกหลักพันนะฮะต้องบอกอย่างนี้ครับเพราะฉะนั้นหากเพื่อนๆสนใจเข้านะครับก็กดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับกลุ่มเราเข้าฟรีไม่มีรายเดือนไม่มีค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดทั้งสิ้นนะครับระวังกลุ่มปลอมกลุ่มมิจฉาชีพกลุ่มหลอกด้วยระวังด้วยครับเลือกกลุ่มให้ดีต้องกลุ่ม วี ไอ พี บังบอกบอลเท่านั้นครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาวันนี้ครับบังพาไปลุยคู่แรกกันเลยดีกว่าครับเริ่มต้นที่คู่แรกครับผมรอบดึกตีสามครึ่ง นะฮะพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับเจ้าบ้าน น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ ครับวันนี้เปิดสนาม ซิตี้กราวส์นะฮะต้อนรับการมาเยือนของปืนใหญ่อาร์เซนอลครับก่อนรับชมรับฟังทีเด็ดฟุตบอลวันนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้รายการและรวมถึงตัวผมนักวิเคราะห์ด้วยขอบคุณมากครับมาดูกันที่สถิติการเจอกัน head to head ครับคู่นี้ฤดูกาลนี้เจอไปแล้วหนึ่งครั้งนะครับที่เมเรตสเตเดียมนัดแรกนะครับเจ้าบ้านเอาชนะ น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ ได้สองประตูหนึ่งครับฤดูกาลที่แล้วเจอกันสองนัดเย่าเยือนก็บ้านใครบ้านมันนะคู่นี้ท่านผู้ชมนะครับส่วนผลงานล่าสุดของเจ้าบ้าน น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ ครับสิบนัดหลังสุดนี่เขาแพ้ไปเจ็ดครับเสมอหนึ่งแล้วก็ชนะเพียงแค่สองเกมเท่านั้นเองครับและผลงานการเล่นในบ้านของพวกเขาครับห้านัดหลังสุดนี่ชนะคู่แข่งไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นเองนะครับเกม เอฟ เอ ครับล่าสุดที่เล่นในบ้านก็เสมอแบล็กพูลสองประตูสองด้วยครับผมขณะที่ฝั่งของคู่แข่งอาร์เซนอลครับผลงานล่าสุดถือว่ายอดเยี่ยมมากนะฮะพวกเขาเปิดบ้านถล่มคริสตัลพาเลซห้าประตูศูนย์ครับหลังจากแพ้มาสองเกมติดนะครับในเรื่องของตัวผู้เล่นครับทางฝั่งของเจ้าบ้านเจ้าป่า น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ เนี่ยมีผู้เล่นที่ไปช่วยทีมชาติเยอะอยู่นะครับแล้วก็ผู้เล่นส่วนใหญ่เป็นผู้เล่นเกมรับนะครับอย่างแซดอูริเย่นะครับวิลลี่โบลี่นะครับโอล่าไอนาเป็นต้นนะครับส่วนผู้เล่นที่บาดเจ็บก็จะมีฟิลิเป้นะฮะไตโฟอาวนิยีนะครับกองหน้าตัวเก่งส่วนข่าวดีของทีมวันนี้ครับอาจจะได้แอนโทนีอีแลงกานะครับกับดีว็อกโอลิกี้นะครับกลับมาเป็นทางเลือกในตำแหน่งตัวรุกให้กับทีมในวันนี้ครับขณะที่ฝั่งของคู่แข่งอาร์เซนอลครับมีผู้เล่นที่ไปช่วยทีมชาติเนี่ยสองคนครับมีแค่โมเมดเอลเนลี่แล้วก็โทมิยาสุนะครับที่ไปช่วยทีมชาตินะฮะส่วนดีแคนไรท์กับกาเบรียลมากันเยสนะฮะวันนี้ไม่น่ามีปัญหาครับแล้วก็สามตัวเจ็บก็มีจูเลนทิมเบอร์โทมัสปาเตแล้วก็ฟาบิโอวิเอรานะครับที่บาดเจ็บอยู่ในช่วงก่อนหน้านี้ครับส่วนผู้เล่นตัวหลักวันนี้ครับโกเบดวิดรายานะฮะตำแหน่งเซนเตอร์ครับเป็นกาเบรียลมากันเยสคู่กับวิลเลียมซาลีบานะครับกองกลางครับมีมาตินโอเดนการ์ดนะครับดีแคนไรท์แล้วก็คลายฮาวเวตนะครับยืนเป็นสามประสานนะครับเกมรุกมีบุคโยซาก้าครับคาเบรียลเชซุสแล้วก็กาเบรียลมาติเนลลี่ครับเป็นสามตัวรุกวันนี้นะครับก็ถือว่า full team นะดูจากผู้เล่นสิบเอ็ดตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามของปืนใหญ่วันนี้นะฮะแบ็กซ้ายขวาก็เป็นซินเชนโก้กับเบนไวท์นะครับก็เป็นตำแหน่งถนัดของทั้งคู่อยู่แล้วนะครับวันนี้นะฮะดูจากสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงแล้ววันนี้นะฮะอาร์เซนอลดูจะ full กว่านะครับแล้วก็ผู้เล่นเกมรุกเนี่ยอันตรายกว่านะครับบวกกับผู้เล่นเกมรับของ น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ วันนี้หายไปเยอะด้วยนะครับทำให้อาร์เซนอลมีโอกาสเจาะได้ไม่น่ายากครับและถ้าวันนี้อาร์เซนอลเอาชนะได้นะครับจะขยับขึ้นไปเป็นอันดับสองนะครับแทนที่ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ชั่วคราวทันทีครับแรงจูงใจวันนี้ถือว่ามีอยู่เช่นกันนะครับในการเก็บแต้มวันนี้นะครับแล้วก็โจทย์ในการบุกไปเอาชนะนอตติงแฮม ฟอเรสต์เนี่ยไม่ยากด้วยนะครับฟอเรสต์ในบ้านก็ผลงานไม่ได้ดีนะครับวันนี้ไม่ยากครับส่วนราคาครับวันนี้อาร์เซนอลเปิดมา หนึ่งจุดสองห้า นะครับราคาน้ำจากทีแรกที่จ่ายคือ หนึ่งจุดศูนย์สอง ครับปัจจุบันขยับลงมาไม่ถึง เก้าสิบ ท่านผู้ชมนะครับได้แค่ ศูนย์ จุดแปดเจ็ด นะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้สองเม็ดมีแน่ครับอย่างน้อยคือหนึ่งประตูลุ้นแค่เม็ดที่สองนะครับวันนี้จะเสียครึ่งหรือจะกินเต็มลุ้นแค่นั้นเองท่านผู้ชมนะครับคู่นี้ไปที่ปืนใหญ่อาร์เซนอลครับเต็มเวลาเต็มเกมไปดูกันต่อคู่ที่สองครับรอบดึกเช่นเดียวกันตีสองสี่ห้าทีครับลูตันทาวน์ครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของไบรตันโอฟอัลเบียนในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับผลงานการพบกัน head to head ครับคู่นี้เจอกันแล้วนะฤดูกาลนี้นัดแรกที่บ้านของไบรตันนัดนั้นไบรตันเจ้าบ้านครับเปิดบ้านถล่มลูตันถึงสี่ประตูหนึ่งครับส่วนผลงานปัจจุบันของลูตันทาวน์ครับถือว่าดีขึ้นนะครับโดยเฉพาะ เจ็ดแปด นัดหลังเนี่ยนะครับพวกเขาแพ้ไปเพียงแค่สองเกมนะครับและเป็นการแพ้สองทีมยักษ์ใหญ่ด้วยนะครับหนึ่งคือแพ้เชลซีครับสองคือแพ้แมนซิตี้ในบ้านนะขณะที่ผลงานของไบรตันเองก็ยอดเยี่ยมเช่นเดียวกันนะครับโดยเฉพาะห้านัดหลังสุดครับพวกเขาชนะคู่แข่งไปถึงสามนะครับเสมอเพียงแค่สองเกมไร้พ่ายครับ ในส่วนของตัวผู้เล่นวันนี้ครับทางฝั่งเจ้าบ้านลูตันทาวน์ครับแทบไม่มีปัญหานะฮะวันนี้จะมีก็เพียงแค่ทอมล็อกเยอร์นะครับที่มีอาการบาดเจ็บไปในช่วงก่อนหน้านี้เท่านั้นเองนะครับนอกนั้นก็อยู่กันครบนะครับกองหน้าวันนี้นำทัพโดยคาร์ตันมอริสนะครับคู่กับเอไลจาอเดบาโยนะครับมีอันดรอสเทาเซนครับเป็น playmaker นะครับแล้วก็คู่ holding ครับอัลเบิร์ตเซบี้โลกอนกานะครับอันนี้ก็เป็นเด็กเก่าอาร์เซนอลครับวันนี้คู่กับรอสบาร์คลีย์นะฮะก็ถือว่าเป็นตัวจริงเกือบหมดนะครับขณะที่ฝั่งของไบรตันคู่แข่งวันนี้ครับยังมีปัญหาเรื่องผู้เล่นบาดเจ็บและก็ผู้เล่นที่ต้องไปช่วยทีมชาติก็ส่วนใหญ่เป็นตัวหลักเกือบหมดนะครับผู้เล่นที่ต้องไปช่วยทีมชาติครับมีทั้งซิมองเอดิกรานะครับอันนี้ก็ปีกตัวเก่งเช่นเดียวกับคารุมิโตมะนะครับที่ต้องไปช่วยทีมชาติญี่ปุ่นลุยเอเชียนคัพส่วนผู้เล่นที่บาดเจ็บนะฮะมีทั้งซอลลี่มาร์ชนะฮะอันซูฟาวติที่ย้ายมาใหม่จูริโอเอนซิโซแล้วก็โจอี้เวลเมนนะครับส่วนใหญ่เป็นผู้เล่นตัวหลักเกือบหมดนะฮะวันนี้ครับตัวรุกนำทัพโดยแดนนี่เวลเบกนะฮะดัมลาลาน่าครับเจ้าเปโดรนะครับแล้วก็ฟากุโดบัวนานอตเต้นะฮะเป็นสี่ตัวรุกวันนี้ครับขณะที่ราคานะครับจากทีแรกเนี่ยไบรตันเปิดมาต่อหนึ่งลูกนะครับปัจจุบันลงเหลือ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับแล้วก็ราคาน้ำก็ขึ้นนะครับตามตามด้วยนะฮะก็เป็นถือว่าเป็นเรื่องปกติครับคู่นี้แฮนดิแคปลงนะฮะก็ถือว่าราคาให้ไปรองอย่างชัดเจนแล้วก็บวกกับลูตันเนี่ยเล่นในบ้านก็ไม่ได้แย่ด้วยนะครับบางว่าถ้าแพ้นะก็แพ้ไม่ขาดนะครับไม่โดนถล่มแน่นอนวันนี้อาจจะลุ้นเสมอได้ด้วยคู่นี้เลือกรองเจ้าบ้านแล้วกันนะครับลุ้นแบ่งแต้มจากไบรตันแล้วก็ไบรตันเกมเยือนเองเนี่ยในช่วงก่อนหน้านี้ในลีกเองก็ไม่ได้เล่นดีครับคู่ที่สองวันนี้ครับให้ไปที่ลูตันทาวน์ครับเลทรองหนึ่งลูกเต็มเวลาเต็มเกมครับคู่ที่สามครับยังอยู่กันที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษครับรอบดึกเช่นเดียวกันตีสองสี่ห้าทีครับไปดูที่ฟูแล่มครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการเยือนของเอเวอร์ตันสถิติการเจอกันล่าสุดครับ head to head ท่านผู้ชมฤดูกาลนี้เจอไปแล้วสองครั้งนะครับนัดแรกที่เจอกันในลีกครับที่กูดิสันพาร์คนะครับในบ้านของเอเวอร์ตันนัดแรกครับเจ้าบ้านแพ้นะแพ้ฟูแล่มศูนย์ประตูหนึ่งครับแล้วอีกนัดหนึ่งเนี่ยเป็นการเจอกันในลีกเมื่อช่วงเดือนธันวาที่ผ่านมานี่เองนะครับปีที่แล้วนะเสมอกันหนึ่งประตูหนึ่งครับที่กูดิสันพาร์คเช่นเดียวกันส่วนผลงานล่าสุดของฟูแล่มครับแม้ห้านัดหลังสุดนี้จะทำได้ไม่ค่อยดี นะครับแต่ผลงานในบ้านยังถือว่ายอดเยี่ยมนะครับสี่นัดหลังสุดที่เล่นในบ้านครับพวกเขาแพ้แค่เกมเดียวนะครับคือเกมล่าสุดที่เปิดบ้านแพ้นิวคาสเซิลครับศูนย์ประตูสองนะครับเกมนั้น เอฟ เอ ครับพวกเขาตกรอบนะฮะแล้วก็คาราบาวครับตกรอบแล้วด้วยนะฮะลิเวอร์พูลเข้าชิงนะเพราะฉะนั้นเหลือแค่รายการลีกนะครับคะแนนกับอันดับที่ต้องให้โฟกัสณปัจจุบันนี้ครับแรงจูงใจมันต้องการคะแนนแล้วต้องการแต้มในบ้านวันนี้สำหรับฟูแล่มนะครับในเรื่องของตัวผู้เล่นครับวันนี้ทางฝั่งเจ้าบ้านฟูแล่มครับมีผู้เล่นที่ต้องบินไปช่วยทีมชาติเพียงแค่สองคนเท่านั้นเองนะครับคือคาวินเบสซี่นะครับกับอเล็กซ์อีโวบี้นอกนั้นไม่มีปัญหาครับวันนี้ตัวหลักลงกันครบนะฮะวันนี้โกครับเป็นแบรนเลโนนะฮะอิซาดิออปนะฮะคู่กับโตซินอดาราบิโอโยนะครับเป็นคู่เซนเตอร์ครับตัวรุกอีกสี่ตัวนะฮะมีคอร์เดวารีดนะฮะอันเดรสเปเรล่าวิลเลียนและก็ราอูลคิมิเนสเป็นหน้าเป้าวันนี้ครับขณะที่ทางฝั่งของเอเวอร์ตันเองก็มีปัญหาเรื่องผู้เล่นเช่นเดียวกันนะครับทั้งผู้เล่นที่บาดเจ็บอย่างอับดุลาเย่ดูกูเร่ครับดาวซันโวสูงสุดณปัจจุบันนี้นะครับเดเลอัลลี่ครับแอชลีย์ยังแล้วก็ซีมุสโคแมนที่ยังต้องรอเช็คความฟิตอยู่นะครับตัวรุกวันนี้นำทัพโดยหัวหอกตัวเก่งครับโดมิคคาเวิร์ดเลวินครับดานจูมาเจมส์การ์เนอร์นะฮะอามันโดโอนาน่านะครับคู่เซนเตอร์ครับเจมส์ทาคอฟสกี้คู่กับเจอราร์ดแบดเวดนะฮะแล้วก็โกก็เป็นจอร์แดนพิกฟอร์ดแต่อย่างไรก็ตามครับถึงแม้ว่าในเรื่องของสถิติกับผลงานเนี่ยจะดูใกล้เคียงกันแต่ถ้าพูดถึงราคาแล้วนะฮะในบ้านของฟูแล่มเนี่ยเรทนะครับตอนณปัจจุบันนี้จากเสมอครับขยับไปเป็น ศูนย์จุดสองห้า เพราะฉะนั้นคู่นี้ครับให้ไปที่ฟูแล่มเจ้าบ้านนะครับอย่างน้อยเล่นในบ้านครับมีโอกาสเสมอแล้วก็มีโอกาสบดเบียดเอาชนะได้หนึ่งประตูครับเชื่อว่าฟูแล่มวันนี้ไม่น่ายากนะครับเล่นในบ้านด้วยไปที่ฟูแล่มเต็มเวลาเต็มเกมครับทิ้งท้ายกันด้วยคู่สุดท้ายครับวันนี้รอบดึกสุดๆเลยฮะตีสามสิบห้านาทีครับยังอยู่กันที่พรีเมียร์ลีกครับวันนี้พรีเมียร์ลีกยาวๆเลยท่านผู้ชมครับเจ้าบ้านแอสตันวิลล่าครับวันนี้เปิดสนามวิลล่าพาร์คนะฮะต้อนรับการไปเยือนของสาลิกาดงนิวคาสเซิลครับพาไปดูกันที่ผลงานการพบกัน head to head ก่อนนะฮะฤดูกาลนี้คู่นี้เจอกันสองครั้งนะครับก็คือในช่วงอุ่นเครื่องก่อนเปิดฤดูกาลหนึ่งครั้งนะครับก็เสมอไป สามสาม นะแล้วเจอกันในลีกจริงๆเนี่ยนัดแรกเนี่ยที่เซนต์เจมส์ในบ้านของนิวคาสเซิลนะครับนัดนั้นเจ้าบ้านเปิดบ้านถล่มห้าประตูหนึ่งครับนัดนี้ถือว่าได้ล้างตานะครับส่วนคู่นี้ในบ้านของแอสตันวิลล่าครับที่วิลล่าพาร์คเนี่ยนิวคาสเซิลไม่เคยชนะเลยครับนับตั้งแต่ปี สิบเก้า เป็นต้นมานะครับปัจจุบันเจอกันฤดูกาลที่แล้วเนี่ยที่วิลล่าพาร์คครับเจ้าบ้านถล่มไปสามประตูศูนย์นะครับคู่นี้พูดง่ายๆว่าที่วิลล่าพาร์คเนี่ยนิวคาสเซิลไม่เคยบุกมาเอาชนะได้เลยตั้งแต่ปี สิบสี่ เลยท่านผู้ชมนะครับชนะครั้งล่าสุดนี่ปี สิบสาม สองพันสิบสามนะครับตั้งแต่ปี สิบสี่ จนมาถึงปัจจุบันครับที่วิลล่าพาร์คนิวคาสเซิลไม่เคยบุกมาเอาชนะได้เลยแม้แต่ครั้งเดียวครับนี่คือสถิติการเจอกัน head to head ส่วนผลงานล่าสุดของแอสตันวิลล่านะครับเคยพูดไว้แล้วว่าแอสตันวิลล่าเนี่ยฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลที่ดีที่สุดของพวกเขาเลยก็พูดได้เต็มปากเต็มคำนะครับโดยเฉพาะห้านัดหลังสุดครับพวกเขาแพ้ไปเพียงแค่เกมเดียวเอาง่ายๆว่าสิบนัดในลีกเนี่ยแอสตันวิลล่าแพ้ไปเพียงแค่เกมเดียว นะครับส่วนเกมในบ้านฤดูกาลนี้ยังไม่เคยแพ้ใครครับชนะคู่แข่งไปจากเจ็ดเกมนะชนะคู่แข่งไปหกและเสมอเพียงแค่เกมเดียวครับผลงานฤดูกาลนี้สุดยอดมากๆนะครับขณะที่ผลงานของคู่แข่งนิวคาสเซิลครับห้านัดหลังสุดนี่พวกเขาชนะเพียงแค่เกมเดียวในลีกนะครับแล้วสี่เกมหลังสุดเนี่ยแพ้รวดท่านผู้ชมก็ช่วงนี้ก็ต้องยกให้แอสตันวิลล่าจริงๆในส่วนฟอร์มนะบ้านใครบ้านมันแล้วกันท่านผู้ชมส่วนในเรื่องผู้เล่นครับลูกทีมของอูไนอไมเร่วันนี้ค่อนข้างพร้อมนะครับจะขาดก็เพียงแค่เปาตอเรสกับลูคัสดีนนะครับที่ยังมีอาการบาดเจ็บอยู่นะครับส่วนวันนี้ข่าวดีอาจจะได้เจคอบแรมซี่กลับมาเป็นทางเลือกกับทีมในวันนี้ครับผู้เล่นตัวหลักๆวันนี้อยู่ครบโกก็เป็นเอมี่มาร์ติเนสนะฮะโกมือหนึ่งอยู่แล้วนะฮะคู่เซนเตอร์ครับเป็นเคมองลองเล่นะฮะกับเดียโก้คาร์ลอสนะฮะตัวรุกวันนี้เจคอบแรมซี่ครับจอห์นแม็กกินนะฮะเลออนไบเล่แล้วก็หน้าเป้าครับโอลิเวอร์กินขณะที่ฝั่งของนิวคาสเซิลครับนิวคาสเซิลเองเนี่ยมีผู้เล่นบาดเจ็บเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะฮะแล้วบาดเจ็บไม่ใช่แค่คนเดียวบาดเจ็บเยอะด้วยนะฮะซันโดโตนาลีโดนแบนนะครับมิเกลอเมรอนวันนี้อาการยังไม่แน่ไม่นอนนะฮะอาจจะไม่ลงก็ได้วันนี้นะฮะโจวิลล็อกนะครับคอลัมวิลสันเฮฟวี่บรานแมตต์ทาร์เก็ตและรวมถึงนิกโป๊ปที่มีอาการบาดเจ็บตั้งแต่ก่อนหน้านี้นะครับตัวหลักๆวันนี้ครับโกเป็นมาตินดูบราฟกาคู่เซนเตอร์เป็นสเวนบอตแมนกับฟาเบียนแชร์นะฮะส่วนกลางครับมีชอนลองสตาร์บรูโน่กิมาไรนะครับแล้วก็เลวิสไมเล่นะครับเจคอบเมอร์ฟี่นะฮะอเล็กซานเดอร์อีซักแล้วก็แอนโทนีกอร์ดอนนะฮะเป็นสามตัวรุกวันนี้ครับก็เคยพูดไปแล้วว่าอูไนอเมเร่เองเนี่ยเป็นกุนซือที่ถนัดคุมทีมกลางๆอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นไม่แปลกที่ฤดูกาลนี้อาร์เซนอลวิลล่าจะพังงาดขึ้นมาอยู่หัวตารางนะครับเพราะจากประสบการณ์ของอูไนเองเนี่ยเขาเคยคุมทีมอย่างเซบีย่าอย่างเบียริวก็ได้แชมป์มาแล้วมากมายนะครับเพราะฉะนั้นการที่เขามาคุมแอสตันวิลล่าแล้วผลงานกระโดดกระเตื้องขึ้นมาขนาดนี้บางมองว่าไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับแล้วสุดยอดด้วยปีนี้แอสตันวิลล่านะครับรวมถึงนักเตะที่ผลึกกำลังกันแล้วดูแข็งแกร่งมากๆนะครับในเรื่องของผู้เล่นวันนี้ยกให้ไปที่แอสตันวิลล่าวันนี้สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงฟูกว่านิวคาสเซิลแน่นอนครับและก็ในส่วนราคาครับคู่นี้ที่วิลล่าพาร์คณปัจจุบันนี้ครับเรทตอนนี้ครับอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า จาก ศูนย์จุดสองห้า นะครับแล้วก็ราคาน้ำนี่ถ้าปกตินะท่านผู้ชมที่บางเคยพูดไว้ราคาแฮนดิแคปขึ้นราคาน้ำมันก็ต้องขึ้นตามด้วยถูกไหมครับแต่อันนี้ครับราคาแฮนดิแคปขึ้น ราคาน้ำลงแล้วลงไม่ใช่น้อยๆด้วยครับลงไปเกือบ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ เพราะฉะนั้นคู่นี้ถือว่าเข้าทางเข้าสูตรครับคู่สุดท้ายครับวันนี้ไปที่แอสตันวิลล่าสิงห์พังงาดครับในเรท ศูนย์จุดสองห้า คิดว่าชนะอย่างน้อยคือหนึ่งประตูครับกันเสมอไว้คู่นี้ไปที่ ศูนย์จุดสองห้า เต็มเวลาเต็มเกมครับก็จบกันไปแล้วครับสำหรับทีเด็ดวันนี้ครับผมสี่คู่พรีเมียร์ลีกครับจัดให้เน้นๆนะฮะวันนี้ข้ามแค่คู่เดียวจะเก็บไว้ให้เป็นเต็งหนึ่งใน วี ไอ พี วันนี้นะครับแล้วก็รวมถึงแชมเปี้ยนชิพด้วยนะฮะส่วนเพื่อนๆที่อยากได้คู่ไหนเพิ่มเติมครับสามารถทักลิงก์นะฮะทักไลน์ add ไลน์มาเป็นเพื่อนกันไว้ก่อนได้ทักไลน์ทักลิงก์มาถามได้นะครับ add เพื่อนมาเป็นเพื่อนกันไว้ได้นะครับไม่จำเป็นว่าต้องเข้ากลุ่มก็ได้ add เพื่อนกันไว้ก่อนได้ท่านผู้ชมครับไว้ชอบไว้ถูกใจเมื่อไหร่ค่อย เข้ากลุ่มก็ได้นะครับแต่การันตีครับกลุ่มนี้ไม่มีผิดหวังนะครับลูกกลุ่มสมาชิกกลุ่มกว่าพันท่านนะฮะที่อยู่ในกลุ่มนะครับแล้วก็ผู้นำนี่ฮะคนที่พูดอยู่เนี่ยนะครับนี่คือผู้นำที่ดีที่สุดณปัจจุบันนี้นะฮะใครที่ชอบบอลเต็งหนึ่งบอลสเต็ปเจ็ดสเต็ปหกสเต็ปห้าตามเข้ามาเจอกันได้ในกลุ่มครับวันนี้ฝากไว้ด้วยสี่คู่เน้นๆครับผมนะฮะและเต็งหนึ่งวันนี้มั่นใจที่สุดครับเราเจอกันในกลุ่มเหมือนเดิมสรุปทีเด็ดเต็งสี่คู่วันนี้ครับที่ฝากไปให้ครับคู่แรกไปที่อาร์เซนอลครับผมลูกควบเต็มเวลาเต็มเกมนะครับคู่สองครับรองลูตันคู่สามครับไปที่ฟูแล่มและคู่ที่สี่ครับไปที่แอสตันวิลล่ารอบดึกหมดเลยนะฮะวันนี้พรีเมียร์ลีกนะครับส่วนหากเพื่อนๆที่ชอบคู่ที่บังมั่นใจที่สุดวันนี้นะฮะเจอกันได้ในกลุ่มนะครับแล้วก็เหมือนเดิมครับบินสเต็ปบินเต็งนะฮะอยากให้บังเป็นผู้นำให้เลือกผู้นำให้ถูกเลือกกลุ่มให้ถูกครับผมต้องกลุ่ม วี ไอ พี Super บังบอกบอลเท่านั้นครับสำหรับวันนี้ครับก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้บังด้วยนะครับแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้ครับคำพูดใดวาจาใดหรือว่าผิดพลาดประการใดไปต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับเจอกันวันพรุ่งนี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ